สวัสดีค่ะ กฎหมายลักษณะทรัพย์สินนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงหัวข้อภาระจำยอม สิทธิอาศัย สิทธิเหนือพื้นดิน สิทธิเก็บกินนะคะ แล้วก็ภาระติดพันในอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายของกฎหมายลักษณะทรัพย์สินและที่ดินนะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ในส่วนของการสรุปให้ทั้งหมดนะคะ เริ่มต้นที่ภาระจำยอมนะคะ ลักษณะที่ 4 ในมาตรา 1387 ในส่วนของภาระจำยอมนะคะ มาตราสำคัญเนี่ย จะต้องทำความเข้าใจในเรื่องของภาระจำยอมคืออะไร ที่ดินสามยทรัพย์ทำอะไรได้บ้าง ภารยทรัพย์จะต้องรับภาระอะไรไปบ้าง รวมถึงกรณีที่เราโอนที่ดินอันเป็นภารยทรัพย์ไปแล้ว ภารยทรัพย์นั้นติดไปกับที่ดินด้วยหรือไม่นะคะ ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของภาระจำยอมจะต้องเทียบโอนหรือว่าไปนำบทบัญญัติของมาตรา 1299 มาใช้บังคับด้วยในส่วนของการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์นะคะ โดยทางนิติกรรม ย้อนกลับไปที่มาตรา 1299 ด้วยนะคะ เอาละค่ะ พอเรามาดูหลักเรื่องภาระจำยอมกันก่อน หรือความหมายของภาระจำยอมนะคะ ว่ามันคืออะไร ทั้งนี้อยู่ในบทบัญญัติของมาตรา 1387 ค่ะ ขออนุญาตอ่านตัวบทให้ทุกท่านฟัง เขาบอกว่าอสังหาริมทรัพย์นั้นอาจตกอยู่ในภาระจำยอม อันเป็นเหตุให้เจ้าของต้องรับกรรมบางอย่าง ซึ่งกระทบถึงทรัพย์สินของตน หรือต้องงดเว้นการใช้สิทธิ์บางอย่าง อันมีอยู่ในกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินนั้น เพื่อประโยชน์แก่อสังหาริมทรัพย์อื่น ฉะนั้นพอเราพูดถึงภาระจำยอม มันจะพูดถึงที่ดินนะคะ หรืออสังหาริมทรัพย์2อย่างนะคะ ต้องเป็นอสังหาริมทรัพย์ตั้งแต่2อย่างขึ้นไปนะคะ และ2จะต้องเป็นเรื่องของเจ้าของกรรมสิทธิ์ต่างกัน ในภาระจำยอมทั้ง2แปลงนะคะ 1เลย2แปลง 2 เจ้าของจะต้องเป็นคนละเจ้าของกัน 3 นะคะ ที่ดินแปลงหนึ่งจะได้ประโยชน์ แต่ที่ดินอีกแปลงหนึ่งนั้นจะเสียประโยชน์นะคะ หรือเสียสิทธิบางอย่างในการอันที่จะต้องใช้อสังหาริมทรัพย์นั้น หรือจะต้องงดเว้นบางอย่างที่ต้องใช้อสังหาริมทรัพย์นั้น พอเราพูดถึงภาระจำยอมให้เรานึกถึงที่ดินที่เสียสิทธิ์บางอย่างนะคะ และที่ดินที่ได้รับสิทธิบางอย่าง พอพูดอย่างนี้มันก็จะมีทั้งผู้ที่ได้รับประโยชน์ใช่ไหมคะ แล้วก็ผู้ที่เสียประโยชน์ ต่อจากนี้ไปเราจะเจอคำว่า สามายทรัพย์ คำว่าสามายทรัพย์คืออะไร สามายทรัพย์ก็คือ เจ้าของที่อสังหาริมทรัพย์ที่ได้ประโยชน์จากการใช้ประโยชน์ของที่ดินอีกแปลงหนึ่งเราเรียกว่าสามายทรัพย์ ส่วนแปลงหนึ่งนะคะเราเรียกว่าภารยทรัพย์ ภารยทรัพย์คืออสังหาริมทรัพย์ ที่เสียประโยชน์ และต้องตกอยู่ในภาระจำยอม ทั้งนี้นะคะ การได้มาซึ่งภาระจำยอมนั้นกรณีแรก ได้มาจากนิติกรรม ได้มาจากนิติกรรมมันจะยังไม่บริบูรณ์ในฐานะของ ทรัพยสิทธิ์จนกว่าจะได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ 2. การได้ภารยทรัพย์มา หรือการได้ภาระจำยอมมา โดย อายุความ เช่นการครอบครองปรปักษ์ นะคะเป็นการครอบครองปรปักษ์ตามมาตรา 1401 ตามมาตรา 1401 3. การได้มาโดยผลแห่งกฎหมายคือได้ภาระจำยอมมาโดยผลแห่งกฎหมายนะคะ นั้นการจะได้มาซึ่งภาระจำยอมในที่ดิน อันเป็นสามายทรัพย์หรือภารยทรัพย์มันมีอยู่3อย่างด้วยกันนะคะ นี้ ประเด็นต่อมาที่เราอยากจะให้ดูก็คือว่า เจ้าของภารยทรัพย์เนี่ยคือเจ้าของที่รับกรรมบางอย่าง มีสิทธิหน้าที่อย่างไรบ้าง ดูในมาตราแรก 1388 เจ้าของสามายทรัพย์ ไม่มีสิทธิ์ทำการเปลี่ยนแปลงในภารยทรัพย์ หรือในสามายทรัพย์ซึ่งทำให้เกิดภาระเพิ่มขึ้นแก่ภาระจำยอม มาแล้วค่ะคำว่าสามายทรัพย์และภารยทรัพย์ คืออะไรคือที่ดินอันเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่คุณเป็นเจ้าของสามายทรัพย์เนี่ยค่ะคุณไม่สามารถที่จะเพิ่มภาระให้แก่ภารยทรัพย์หนักขึ้น หรือไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใดๆกับภาระจำยอมเดิมที่คุณมีอยู่และทำให้มันเป็นความหนักใจของเจ้าของที่ภารยทรัพย์ พอเราพูดสามายทรัพย์ ภารยทรัพย์แล้วเราก็รู้สึกงงงวยในชีวิต เอาง่ายๆเราจะเดินผ่านที่ดินของบุคคลอื่นเพื่อไป ที่สาธารณะหรือไป ถนนใหญ่อะไรก็แล้วแต่ซึ่งไม่ใช่ทางจำเป็นนะคะ ทางจำเป็นที่เราเรียนมากันครั้งก่อนนี่ก็คือกรณีที่คุณเป็นที่ตาบอดคุณไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะ กฎหมายจึงบอกว่าคุณสามารถออกสู่ทางสาธารณะได้ด้วยทางจำเป็นซึ่งกฎหมายบังคับไว้ ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนด้วย แต่ภาระจำยอม มันมีทางที่ออกสู่ทางสาธารณะได้ แต่มันไม่สะดวก มันไม่สบายอ่ะ มันจะต้องอ้อมไกลไปนิดนึง แต่ตรงเนี้ยนิดเดียวเอง ไม่กี่เมตรฉันก็ถึงถนนใหญ่แล้ว แต่ฉันต้องเดินผ่านทางของที่ดินของบุคคลอื่น เนี่ยเราเรียกว่าภารยทรัพย์ ที่ดินเราที่ต้องเดินผ่านที่ดินของบุคคลอื่นเนี่ยค่ะ ที่ดินเราเราเรียกว่าสามายทรัพย์ ส่วนที่ดินที่เราเดินผ่านน่ะเรียกว่าภารยทรัพย์ เก็ตแล้วใช่ไหมคะ เขาบอกว่าที่ดินสามายทรัพย์เนี่ยคุณจะไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆแก่ที่ดินภารยทรัพย์ อันทำให้เขาต้องรับภาระหนักขึ้น แค่คุณเดินผ่านเนี่ยฉันก็ว่าหนักแล้วนะ ที่ฉันจะต้องกันที่ดินส่วนหนึ่งให้เธอเดินผ่านได้เนี่ย นะคะ ก็ถือว่ามันเยอะเกินไปแล้ว ฉะนั้นกรณีนี้กฎหมายบอกว่า ห้ามทำ เช่น แค่คุณเดินเข้าออก หรือคุณใช้จักรยาน หรือใช้มอเตอร์ไซค์เข้าออก คุณใช้แค่ไม่กี่เมตรอะ2 เมตรอะได้แล้ว แต่ต่อมาคุณจะบอกว่า ขอเอารถยนต์เข้าออกแบบสวนกันเลยอะมันจะได้ง่ายขึ้น ขอเป็น3 เมตร 4 เมตรได้ไหม อันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะถือว่ามันทำให้เพิ่มภาระแก่เจ้าของภารยทรัพย์มากขึ้น จากเดิมแค่คุณเดินผ่านแค่ เมตรครึ่ง2 เมตรอะเขาบอกเอาเดินผ่านนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรอาญาติกันเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันให้เดินผ่าน แต่ต่อมาพอคุณเริ่มโตขึ้นคุณมีงานทำคุณจะซื้อรถยนต์แล้วคุณขอผ่านทางเข้าออกโดยขอขยายเขตพื้นที่เขาให้มากขึ้นกรณีนี้กฎหมายบอกว่าห้าม แต่ มีคำพิพากษาฎีกาหนึ่งเขาบอกว่าในกรณีที่คุณทำมีถนนอยู่แล้วเป็นถนนลูกรังนี่แหละประมาณ3 เมตรเอารถยนต์เข้าออกข้างในบ้านคุณได้เพราะว่าบ้านคุณอยู่ข้างในแต่ถ้าคุณจะออกสู่ทางสาธารณะคุณจะต้องอ้อมไปอีกไกลเลยเขาบอกว่างั้นก็ขอผ่านทางตรงนี้แค่ไม่กี่ร้อยเมตรมันก็ถึงทางสาธารณะถึงทางหลวงแล้วอนุญาตให้เข้าออกได้แต่จากเดิมเนี่ยเป็นทางลูกรังนะคะ เจ้าของที่ดินอันเป็นสามายทรัพย์ก็เลยขอเทคอนกรีต กฎหมายบอกทำได้ คำพิพากษาฎีกาฉบับนี้บอกว่าทำได้เทคอนกรีตโอเคงั้นไม่มีปัญหาค่ะคุณจะเทก็เทได้ไม่ถือว่าทำให้เพิ่มภาระหนักขึ้น ไม่ถือเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้มันขยายพื้นที่หนักขึ้นนะคะอันนี้กฎหมายให้อันนี้กฎหมายให้นะคะ ต่อมาค่ะ เราบอกว่าแต่คุณขา ถ้ามันเป็นแค่การเดิน ผ่านหรือใช้ทางผ่านที่บอกว่ามันทำให้เป็นภาระหนักขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยกรณีที่เรา ทำนาให้คุณนึกถึงกรณีที่ใครที่ทำนาอยู่แล้วอยู่ชนบทนะคะที่นาบางแปลงเนี่ยมันก็จะเป็นที่นาแบบกว้างเลยเป็น50 20ไร่30ไร่เป็น100ไร่ก็มีแต่มันมีของเจ้าของหลายคนนึกออกไหมคะ มีเจ้าของที่นานี้หลายคนแล้วที่นาเราอยู่ด้านไหนแล้วเราจะเดินเข้าไปเพื่อ ให้เข้าไปถึงที่นาของเราซึ่งอยู่ด้านในเนี่ย เราทำนาแค่ปีละครั้งแถวบ้านเราทำปีละครั้งเนื่องจากว่าบ้านเราไม่ได้อยู่ใกล้แหล่งน้ำนะคะบ้านเราเนี่ยทำแค่ปีละครั้ง เราก็เที่ยวเข้าออกทางนี้แค่ปีละครั้งในช่วงของการทำนาเท่านั้น ต่อมา มีการขยายชลประทาน มีการขุดลอกคลองเกิดขึ้น ทำให้มันมีน้ำเราก็แบบ อยากทำนาปีละ2รอบ หรือทำตลอดเลย หลังจากทำนาแล้วเราก็จะทำเกษตรกรรมอย่างอื่น เราจะปลูกพืชอย่างอื่น เราต้องเที่ยวไปเที่ยวมากรณีนี้กฎหมายก็ไม่ให้นะคะ ไม่ให้ คุณจะมาแบบว่า อาศัยหลักเขาเรียกอะไรอ่ะ ว่าเฮ้ยฉันเคยผ่านอยู่แล้วอย่างนั้นฉันก็ผ่านได้อีก ฉันเคยผ่านได้ไปทำนา ฉันก็เคยผ่าน ฉะนั้นตอนนี้ฉันจะผ่านไปทำสวนทำไร่ ฉันก็ต้องผ่านได้ อันนี้ไม่ได้นะคะ กฎหมายบอกทำไม่ได้ ทั้งนี้นะคะ อยู่ในมาตรา 1398 ด้วยคุณดูมาตรา 1398 ประกอบ เขาบอกว่าถ้าความต้องการแห่งเจ้าของสามายทรัพย์เปลี่ยนแปลงไป ใช้คำว่าความต้องการเห็นไหมคะ จากเดิมต้องการแค่ปีละครั้ง ตอนนี้เปลี่ยนปีละ2ครั้งขออนุญาต